ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดในราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ชาวกันย์เรื่องการงานในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ชาวกันย์มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หากใครอยากเปิดร้าน ขายสินค้าใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ ก็เตรียมลุยได้เลยเพราะดวงดาวเหมาะสำหรับการบุกเบิกเริ่มต้น แต่ถ้าคุณไม่มีแผนจะทำอะไรใหม่ ยังคงทำงานเดิมๆเหมือนที่ผ่านมา ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อย เพราะดวงดาวแบบนี้อาจหมายถึงการมีอุปสรรคปัญหาในรูปแบบใหม่ๆเข้ามาให้ได้แก้ไข หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดแบบที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม หากใครวางแผนเดินทางไปเจรจาติดต่องานที่ไกลๆในช่วงเดือนนี้ก็จะส่งผลดีให้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้าในการทำงาน เพียงแต่ต้องอาศัยความแปลกใหม่ และการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยู่สักหน่อย เดือนนี้ดวงดาวการเงินแรง มีรายจ่ายก้อนโตเกิดขึ้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไป บางคนอาจนำเงินไปซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นรายจ่ายที่มีปัญหาอะไร สำหรับบางคนอาจเป็นการจ่ายเงินเพื่อการลงทุน เรียกได้ว่าไม่ได้จ่ายฟรีๆ หากใครวางแผนลงทุนอะไรในช่วงก่อนหน้านี้ จังหวะดวงดาวในเดือนนี้ก็จะส่งผลไปในทางที่ดีด้วย ดวงดาวการเงินมีพลัง ทำให้มีโอกาสได้เงินก้อน มั่งคั่ง ร่ำรวย มีโชคลาภ นอกจากนี้ยังมีความช่วยเหลือที่ดีเรื่องการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักในเดือนนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว เป็นโอกาสดีสำหรับคนโสด คุณอาจได้พบกับคนที่ใช่ คนที่เป็นตัวจริง มีความรักที่ลงตัว บางครั้งอาจเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็มาสารภาพรักจนได้กลายเป็นแฟนกันในช่วงนี้ ส่วนในคนที่มีคู่แล้ว การดูฤกษ์ยามมั่นหมาย แต่งงานในช่วงเดือนนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีมาก ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สำหรับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ ไม่มีประเด็นอะไรน่าเป็นห่วง ใครกำลังกังวลเรื่องปัญหาสุขภาพ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นอยู่ เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ได้พบหมอพบยา พบแนวทางการรักษาที่ดียิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นจังหวะที่มีข่าวดี อย่างไรก็ตามขอให้อย่าประมาท พยายามดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นการดีที่สุด